เอาละครับนี่คือศึกพรีเมียร์ลีกครับเจอเชลซีอีกเทียนึงครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กชนะเชลซีมื้อนี้สิฉลองแชมป์ทันทีครับผม สวัสดีครับผมปีเตอร์ตรวจสอบครับผมหรือปีเตอร์เช็คนั่นเองครับ <laughs> เอากล้องจับมาอีกแล้วผมปีเตอร์ตรวจสอบครับผม
ไอ้ครับอย่าเก่งแต่กับแมนยูอะไรทุกเจ้านะ
โอเคน้องเดี๋ยวไอ้อ้อยให้ก็ได้รอบนี้
ครับผมให้เพิ่นเนี่ย
โอเค อ้าวกล่องมาอีกแล้วผมปีเตอร์ตรวจสอบครับผมหรือปีเตอร์เช็คครับ
อันไอเดฟครับได้ยินข่าวว่าแพ้เชลซีมาบ่ครับยูโรปาลีกรอบรองไหมครับ
อย่าปากหลายยาสูจะเบาหลายกูเขิน
โอเคค่ะ
นัดที่แล้วซัดกูไป4-1กูขอแก้นะเว้ยพี่โดครับซอยผมเลยนะครับได้เลยครับโค้ชตั๊กครับผมจัดให้ อ๋อสวัสดีครับจันครับโอ้ยพ่อแต่แมนยูครับสุพลเริ่มเบื่อแล้วล่ะเล่นยังไงกับพ่อแพ้จังเถื่อเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเจอกันเพื่อน มื้อนี้ส่งพี่เดลงมานะเว้ยเฮ้ยเท่านั้นล่ะบ่มีประโยชน์เฮ้ยเอาอาราบามาอยู่นี่ตอนไหนวะมาโดนแล้ว เดี๋ยวเจอกันบักหนาวมึงอย่าหนาวเด้อกูฮ้อนโอเค
Here's how Chelsea line up.
เอาละครับสิงห์บูเชลซีมาในแผน 4-2-3-1 ครับผม นัดที่แล้วเป็นศึกยูโรปาลีกรอบรองนะครับเชลซีก็ซัดเอา 4-1 รอบนี้เป็นพรีเมียร์ลีกมาเจอกันในลีกนะครับ โค้ชแตกแจกแต้มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแผน 4-1-2-1-2 คือเก่านะครับ บ่รู้ว่าจะถือกย่ำแค้นหรือว่าจะแก้แค้นได้นะครับเดี๋ยวโปรดติดตามกันต่อนะครับผม <laughs> แต่ว่าโค้ชแจ็คเพิ่นก็รู้สึกว่าสิส่งศูนย์หนามาเป็นพี่โดครับนี่พี่หนาวครับ นี่นะครับนี่คิมิดครับ เอาน้องๆด้วยเต็มที่ชนะเกมนี้ฉลองแชมป์โว้ย
ครับโค้ช
เอาละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมเก่าเลย <laughs> รอบนี้เป็นผมครับเอ็นกุดกูครับผม <laughs> ศาสตร์แม่มันซื้อนี่แหละครับอย่าเปิดช่องให้ผมนี่เป็นไงพี่เดบ่ โอ้ยปัญหาเดิมๆอีกแล้ว หุนหวย
ผมเอ็นกุดกูครับสิมันฉลองแชมป์ในบ้านเชลซีได้ยังไงมันยามกันเกินไปจาน
Ball could be something building for United now.
โอ้ไม่ทำไมมันเจิดออกไปแบบนั้น หงุดหงิด
Not a bad attempt, that guy.
To get it closer than he deserved.
โอ้ ยเสียดายเนี่ย กูจัดจนหัวสั่นมันออกไส้ไปได้ยังไงวะ
Trying his luck.
โดพี่โดไอ้โดมึงจะเอายังไงอีก งุนหงิดตัวเอง สนามระดับโลกมันเป็นโศกเป็นบอดิ หุนหวย กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรกครับผม <laughs> จบเร็วแถววะ เฮ้ยเขาบ่ต้องมองถึงเกมนี้มองถึงเกมหน้าเลยโอเคคุณครูเอ้ยนำตั้ง4-1สบายใจได้ <laughs> เฮ้ยรุ่นห้อยรุ่นน้องวางไหนก็ไป มันโคตรแตกแล้วคือบ่แก้เกมวะเล่นแผนเก่าได้ยังไงวะมันจีชนะเขาบ่ล่ะเฮ้ยบักรูปรอมึงกระชากได้ไหมล่ะได้ครับโค้ชเดี๋ยวผมกระชากให้ครับเอาบักตามแผนไอ้เด้อกระชากไปทางซ้ายเลาะไปเลยริมเส้นโอเควะได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับโค้ชโอเคบอลมาส่งผมเท่ซื้อนะมึงอะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวครับผม4 ตัวครับเพียเดียวเลยมาน้องมาออกมาเดี๋ยวลุยเองไปเลยเฮาตัวจริงลงไปลุยนี่ ลุยเอาเชลซีกับเปลี่ยนด้วยกันครับ เอาหัวจะกันโคตรมากก็ได้ออกแล้วบ่มึงอ่ะโอ้ยเอาดันลงไปเดี๋ยวกูขึ้นไปเองโอเคตามแผน
Real opportunity.
เอามาแบบไงลูกบอลก็ไปยังซ่าน
โอ้ยมึงเห็นอีหยังบักละมดโอ้ยหุ่นหวยเด้ จอปะนะมึงยิงออกแม่งได้ไงวะ
Nicely and in.
เอากรรมการเป่านกหวีดเปิดเวลาการแข่งขันเชลซีตบแมนยูไป 1-0 คือเก่าครับอ๋อมันคือเบิดเร็วแท้ครับเกมนี้แม่ เฮ้ยมันฉลองแชมป์ในบ้านเชลซีบ่ได้ดอกเว้ยเฮ้ยบ่ได้กูบ่ยอม มาลุกขึ้นมาบักแบทแมนมึงมาเนี่ยบ่ได้ดอก มันฉลองแชมป์อยู่บ้านเชลซีแดงแดงมันยามกันเกินไป บ่ได้กูบ่ยอมเดี๋ยวเจอกันในยูโรป้ารอบสอง รอบแรกเขานำ 4-1 เว้ย เอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ตกรอบให้เบิ้งเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน
รู้สึกจังไดแน่กล้าที่ให้สกัดกันหมวยแมนยูฉลองแชมป์ในบ้านค่ะ
ศักดิ์ศรีเนี่ยมันบ่ได้ให้ไปให้กันง่ายๆก็ยังลดสีเขาได้เลยโอเค โอ้ แต่กับผมโอ้ยขัสนาเชลซีเกมนี้ก็ได้ฉลองแชมป์ในบ้านของเชลซีแล้วแล้วบัดนี้เกมต่อไป ในศึกยูโรปาลีกรอบที่ 2 ก็ถืกเขานำ 4-1 เอาจังได๋ครับโค้ช เฮ้ย ผมก็หุนหวยครับ เชลซีไปหยังก็มันแข็งแกร่งเกินต้านขนาดนี้ บ่ทันได้ฉลองแชมป์แล้วนะครับ EP 73 เป็นศึกยูโรปาลีกนัดที่ 2 เอาถืกเชลซีนำ 4-1 นี่สิเอาจังได๋ครับโค้ชครับผม เดี๋ยวผมจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบวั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 บแวบแวบลงไปเจอเลยครับผม จะเอาคืนให้ได้ละ แล้วอันน้องจะได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนไหนครับโค้ชครับผม ผมอดใจบ่ไหวแล้วครับเนี่ย รถแห่ก็เตรียมมาแล้วนี่ บ่ได้แห่จ้อย เดี๋ยวได้ครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาขยับขยายไปเกมต่อไปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เอาเตรียมแห่ได้เลยครับผม
ครับผม ยังไงก็ฝากโค้ชแต๊กสู้เต็มที่
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมสู้เต็มที่ครับ ในศึกยูโรปาลีกครับ ครับผม เจอกันครับ